สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาอยู่กันในเนื้อหาของวิชาช่องทางการเข้าสู่อาชีพ รหัสอช11001 ระดับประถมศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ในการเข้าสู่อาชีพ 5 ทวีป นักศึกษาพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลย ต่อมาเป็นปัจจัยความเป็นไปได้ในการเข้าสู่อาชีพข้อที่ 2 ก็คือการจัดการการตลาด ความหมายในการจัดการด้านตลาดหมายถึง การวิเคราะห์ การวางแผน การปฏิบัติงาน และการควบคุมการดำเนินงานการตลาดจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภค โดยมีผลประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนกับกลุ่มผู้ซื้อ หน้าที่การตลาดซึ่งเป็นกิจกรรมการตลาดที่ทำให้สินค้า หรือบริการเคลื่อนย้ายจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค โดยวิธีต่างๆ เช่น 1. การแลกเปลี่ยนโดยการซื้อการขาย 2. การกระจายสินค้าเกี่ยวข้องกับการขนส่ง การเก็บรักษา 3. การอำนวยความสะดวกทางการตลาด เช่น ข้อมูลทางการตลาด ข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภค ซึ่งวิวัฒนาการของการตลาดในสมัยก่อนมุ่งแต่การผลิตให้มีประสิทธิภาพ โดยไม่สนใจผู้บริโภคจะต้องการสินค้านั้นหรือไม่ ซึ่งเป็นสมัยที่มีคู่แข่งขันน้อย จึงทำให้ผู้ผลิตประสบความสำเร็จ แต่ในยุคปัจจุบันมีการแข่งขันสูง จึงต้องให้ความสำคัญกับลูกค้า โดยผู้ประกอบการจะต้องศึกษาความต้องการของผู้บริโภคว่า ต้องการสินค้าอะไร อย่างไร ราคาเท่าไหร่ ซื้อสะดวกไหม แล้วจึงทำการผลิตให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะ ซึ่งการแข่งขันทางการตลาดนอกจากจะต้องศึกษาข้อมูลของกลุ่มลูกค้า และข้อมูลของคู่แข่งแล้วจะต้องมีการแข่งขันด้านอื่นๆด้วย ได้แก่ 1. สินค้าหรือบริการ โดยสินค้าต้องมีคุณภาพถูกใจผู้บริโภค มีประโยชน์ต่อการนำไปใช้ 2. ราคา ซึ่งราคาสินค้าต้องเหมาะสมกับคุณภาพ ไม่ตั้งราคาเกินความจริง และต้องพิจารณาจากราคาของคู่แข่งด้วย ไม่สูงและไม่ต่ำเกินไป 3. ช่องทางการจำหน่าย พิจารณาว่าจะจำหน่ายอย่างไร โดยทางใดสินค้าจึงจะถึงผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัยและยังคงคุณภาพ เช่น บริการถึงบ้านผ่านการขายตรง หรือขายปลีกทางอินเทอร์เน็ต 4. การส่งเสริมการขาย เป็นกรรมวิธีการขายที่สามารถดึงดูดใจให้ลูกค้า เช่น การลดแลกแจกแถม หรือให้ลองเอาสินค้าไปใช้ก่อน หรือขายควบกับสินค้าชนิดอื่นๆ การโฆษณา ต่างๆ เป็นต้นนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจทางการตลาดกันค่ะ โดยมีข้อมูลดังนี้นะคะ 1. ข้อมูลผู้บริโภค เราต้องรู้ว่าปัจจุบัน ผู้บริโภคมีรสนิยมอย่างไร และมีอำนาจในการซื้อมากน้อยเพียงใด 2. ข้อมูลคู่แข่ง เราก็ต้องรู้ว่าคู่แข่งขันเป็นใคร ขายอะไร จุดเด่นของสินค้า และกำลังทำอะไรถึงขั้นตอนไหน ถ้าเราสามารถมีข้อมูลผู้บริโภค และข้อมูลคู่แข่งขันมากเท่าไร ก็สามารถตัดสินใจได้ถูกต้องค่ะ ในส่วนการคิดต้นทุนการผลิตนั้น นิยมคิดต้นทุนในรอบปีหรือต่อรอบการผลิต ขึ้นอยู่กับลักษณะของผลผลิต โดยการคิดต้นทุนการผลิตให้พิจารณาทั้งต้นทุนที่ใช้ไปในลักษณะเงินสดและที่ไม่เป็นเงินสด ประกอบด้วยต้นทุนผันแปร ซึ่งแบ่งได้2แบบคือ 1. ต้นทุนผันแปรที่เป็นเงินสด เช่น ค่าวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ ค่าจ้างแรงงาน ค่าเช่าที่ดิน และค่าเสียโอกาสของเงินทุน 2. ต้นทุนผันแปรที่ไม่เป็นเงินสด เช่น ค่าแรงงานในครัวเรือน และค่าเสียโอกาสของที่ดิน ในส่วนต้นทุนคงที่ก็แบ่งได้2ประเภทเช่นกัน คือประเภทที่ 1 ต้นทุนคงที่ที่เป็นเงินสด ก็คือเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่าย เป็นค่าดอกเบี้ยเงินกู้ เพื่อนำมาใช้ในการทำธุรกิจ และประเภทที่ 2 คือต้นทุนที่ไม่มีเงินสด ได้แก่ค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์ อาคารโรงเรือน เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องความเป็นไปได้ในการเข้าสู่อาชีพ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ท้ายนี้ครูก็มีใบงานมาให้นักศึกษาลองทำ เพื่อทบทวนบทเรียนกันค่ะ โดยให้นักศึกษาคัดเลือกอาชีพ ที่มีความเป็นไปได้ในชุมชน และทำการบันทึกตามหัวข้อดังนี้เลยนะคะ ลองฝึกทบทวนกันนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ก็เหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนดีๆ และกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆกันต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ